ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความเครียดและซึมเศร้า ไม่รู้จะทำยังไง แฟงเป็นที่ปรึกษาทางด้านไอทีค่ะ มีน้องแมวเป็นโรคหัวใจอีกตัวหนึ่งที่ค่าใช้จ่ายก็คือ 6 หลัก ก็พอจะเดาออกใช่ไหมคะว่าเครียดแค่ไหน เหนื่อยง่วง ไม่อยากทำอะไร เห็นอะไรก็เบื่อไปหมดเลย มันไม่อยากขยับตัว มันรู้สึกหมดแรง พอเรามาตรวจสุขภาพจิตทีก็พบว่าเริ่มมีภาวะซึมเศร้าอ่อนๆ แฟงลองออกกำลังกายนะคะ แต่ด้วยเวลาที่จัดการไม่ค่อยได้อะอย่างเก่งสัปดาห์ละครั้งอะค่ะจนมาเจอโปรแกรม FeelGreat เป็นพี่สาวคนหนึ่งแนะนำมาค่ะ แกบอกว่าตัวนี้มันจะช่วยปรับพวกสารเคมีในสมอง เป็นสารสกัดจากสมุนไพร แฟนก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเหมือนตัวอื่นทั่วไปน้องกินแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้น อย่างมากก็อาจจะแค่หลับสบายขึ้น แต่แกก็เล่าอีกว่ามันไม่กระทบตับไต มันก็เริ่มน่าสนใจขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่อยากจะลอง สุดท้ายแกบอกว่ามันรับประกันผล ถ้าไม่เห็นผลคืนเงิน 100% โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองก็ได้ หลังจากได้ลองค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย ตั้งแต่ครั้งแรกเลย มีสมาธิขึ้น ทำงานได้นานขึ้น ไม่ง่วง ถ้าใครที่มีปัญหานี้อยู่ ลองทักมาดูนะคะ เดี๋ยวแฟนจะแนะนำว่า FeelGreat เป็นยังไง